ครับผมวันนี้ทริปนี้นะครับลุงโจพาตะลุยจะพาตะลุย คำม่วนท่าแขกนะครับท่าฝรั่งครับโอ้ผู้ใหญ่เจี๊ยบครับโชเฟอร์ของเราขอบคุณมากครับรถวันนี้ซีเบียครับโอ้นี่มีสมาชิกใหม่ครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้เขามาถึงนครพนมแล้วครับเดี๋ยวเขามากินอาหารเช้ากันนะครับเดี๋ยวเขาติดตาม ไปเที่ยวหากินแซ่บๆที่บขสครับ
โอเคครับ
นะครับเบิ่งว่าซีเบียโอ้ เขาที่ไปไหว้แล้ว เป็นกระบอกครับ มีเป็นกระบอกครับ เดี๋ยวครับเป็นบรรยากาศครับไปเข้าไปกินอาหารเช้าครับเดี๋ยวจังเดินทางครับถึงนครพนมครับ อาหารเช้ากันครับมากับผ่านด่าน ข้ามทางเรือนะครับมันข้ามทางเรือร้านอาหารเช้า แดดดี้โฮม ริมโขงเลยบ่ครับ
มีโจ๊กหมูใส่ไข่หนึ่งข้าวต้มสอง
ครับ
ต้องเปิดแล้วแหละ
ครับผมเฮียเจี๊ยบ หอมหอมหอม โอ้โหสุดยอด เบิดครับ
ต้องตุ่นไว้ก่อนนะครับ
เรียกบริการผ่านแดนชั่วคราวครับ ตอนนี้ก็ทีมงานเขากำลัง ประสานเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเขาลงไปรอที่ท่าเรือนะครับผมโอ้พี่เลี้ยงร่วมเดินทางด้วยนะครับวันนี้
ที่ไหนได้เนาะ ยังไม่อยากที่จะเก็บ
มาถึงแล้วครับ ด่านแขวงคำม่วนนะครับตรงข้ามจังหวัดนครพนม นะครับเมืองนครพนมครับ ด้านซ้ายครับไก่กระแตสิพาเที่ยวนะครับมื้อนี้ไก่กระแตมาถึงแล้วครับ ไก่กระแตเจริญพรสิพาไปเที่ยวใช่ครับมื้อนี้ ริเวอเรียนะครับ โรงแรมริเวอเรียไปเขาสิเข้าไปซื้อเบียร์กินก่อนครับเขาสิอุ่นเครื่องก่อน กระตุ้นปลายตับก่อนครับ ใส่ให้นะครับ เบียร์ซังซี่ฟองครับ อ๋อคนละหกแสนหกแสนเอาใส่ให้มันเบิด ใส่บ่เบิดแตกขึ้นได้บ่ครับ ห่านใส่บ่เบิดแตกขึ้นได้ครับเฉพาะร้านนี้ร้านเดียวซีเบียโอ้โหหกแสน
มาจ่ายตังค์
มองเช่ามอเตอร์ไซค์อยู่ไสครับเช่ารถจักรใกล้ๆนี่บ่ครับ โอ้ครับ ข้างโรงแรมนี่บ่ครับ ข้างโรงแรมนี่บ่มองเช่ารถจักร ครับตอนนี้เฮาก็กำลังสิไปเบิ่งรถเช่าเฮานะครับตอนนี้ โรงแรมครับ โรงแรมหลายอยู่เลยเนาะ อืมครับที่บาทจากบาทเนาะครับ อันนี้ครับ คุณยายเจี๊ยบครับนี่เขาอยู่ที่
ห้านห้านเช่ามอไซค์
วังเซารถจักรครับ
ห้านเช่ามอรถจักร
มือละแสนครับเกียร์ออโต้แสนห้าครับ
โต้แสนห้ารุ่นฟินเวฟนี่แสนหนึ่ง
ครับเกียร์ธรรมดาแสนหนึ่งครับเกียร์ออโต้แสนห้า
ไอโจว่าจะเอาวิบาก
เดี๋ยวเขาเช่ารถไปครับ เขาเช่ารถไปตอนนี้เขาก็ว่าเสียวฟิลาโน่นี่แหละครับนี่เกียร์ออโต้แสนห้าครับ เกียร์ออโต้แสนห้าครับเกียร์ธรรมดาหนึ่งแสน ครับคุณยายเจี๊ยบโอ้โหวันนี้เรายามาฮ่ายามาฮ่าฟินบ่ครับหรือฮอนด้าครับ
แต่งตัวแล้วครับ แก๊งฟินครับวันนี้
ยามาฮ่าฟินครับ
แก๊งฟินครับ
ของไอ้คันใดนี่บ่ หกคันนะไหม รถเรียบร้อยนะครับเช่ารถเรียบร้อยครับผม โอ้ซ้อนสองเลยบ่ครับคันนี้ครับ อ๋อคันนี้ซ้อนสองเลยบ่ครับ ซ้อนสองครับเดี๋ยวทารถไอ้ก่อน เติมน้ำมันนะครับผมแอดซังคือเบนซินครับ กระส่วนนี่คือ ดีเซลครับโอ้โหผู้ใหญ่เจี๊ยบวันนี้เติม
เติมน้ำมันทีละเป็นแสนนะครับ
แอดซังโอ้โหผู้ใหญ่เจี๊ยบเติมน้ำมันหนึ่งแสนครับเต็มถังก็ประมาณเก้าหมื่นครับ
ทีละเป็นแสนแล้ว
ไอ้ตัวเติม
หกหกหมื่นครับ
เต็มถังหกหมื่นโอ้บขสครับผม ของแขวงคำม่วนครับ มาชมตลาดเพื่อนครับ โอ้จอดฮอดมองเลยเนาะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาเปลี่ยนซิมกันครับ เปลี่ยนซิมลาวนะครับผม
ซิมโทรศัพท์นะครับ
ร้านที่สอง
ร้านแรกไม่ได้
ร้านแรกบ่ได้ครับเสียเงินที่ไปหกหมื่น อ่านี่สองหมื่นกีบครับกำลังเปลี่ยนซิมครับ ผมมาฮอดทำทางเข้าถ้ำถ้ำนางแอ่นครับ ถ้ำนางแอ่นหนึ่งกิโลเมตร ถ้ำนางแอ่น เสียอยู่นี่เลยบอกคนสี่หมื่นน่ะ
เอานี่
คนละสี่หมื่น
ห้าหมื่น
สองหมื่น
จะมีทอนบ่ รถได้บ่ได้บ่
สามหมื่นโอ้สามหมื่นได้บ่เฮ้มีอยู่สามหมื่น
เดี๋ยวตื่นเดี๋ยว
คนละสี่หมื่นครับ
ตัวตัวบ่
เอาปี้เอาปี้ ถ้าเอาปี้ก่อนครับ <laughs> อุ้ย คนละสี่หมื่นครับ
ยังไม่เปื้อนแค่นี้ยังไม่เปื้อน
ถ้ำแอ่นสิ้นดาดเอาไผ่บ่ขึ้นก็กินนั่นสิ้นดาดถ่าเด้อครับเด้อ เมื่อยบ่อีหล่ะ <laughs> เจ็บโซ่ลูก เย็นบ่ครับ เขาตำนางแอ่นครับ โอ้ยลงไปเล่นมึงเลยเนาะไปสิคัก ผมหอมดีด้วย แอนครับผม
วางไว้นะครับน้องเขาวางไว้
โอ้โหสุดยอดครับ
ซื้อมายัง
ออกจากถ้ำนางแอ่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินอยู่เมืองต่อเลยครับผมตอนนี้ครับผม อ๋อร้านปิ้งแบ่นะครับผม ร้านหยังขอบใจทุกท่านร้าน
ผลิตเด้อผลิตเด้อทางเด้อผลิตเด้อ
โอ้คาราโอเกะพร้อมนะครับเนี่ยโอ้